สวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องมาได้กินข้าวได้ปลาแห้งทอด ปลาแห้งทอดกับหนึ่งไก่ หนึ่งไก่บ้านหนึ่งไก่บ้านพี่น้องหนึ่งไก่บ้านโอ้ยใส่ฟรีซไว้จนลืมฉันก็เลยไปอุ่นแล้วก็ได้ปลาแห้ง ทอดได้ไหมล่ะย่างเขาย่างออก ย่างเข้าย่างออกหลาย เอ้า ผัก นี่มาละตำแตง ตำแตงใส่มะละกอใครเคยกินเนี่ย ก็ว่ายังหูบอ ตำแตงใส่มะละกอนี่ได้มาจากที่ใดตอนแรกตำแตงก็สิตำหน่อยนึงเนาะ บัดนี้ปลาร้ามันเหลืออยู่หน่อยนึง แต่คิดว่ามันสิเหลือหน่อย จวก มาจวกลงแล้ว เข้มสั่นแล้วบักแตงหน่อยเดียวบ่พอ ฉันก็เลยไปเอามะละกอมาใส่เพิ่มตำแตงใส่บักหุ่งตำแตงใส่บักหุ่งกิน บอกมาเนาะ ไม่เป็นข้าวหนัก ค่อยเป็นบ่ มันมีหยังมันดีดี เรื่องมาอย่างนี้ข่าวไหล แก้ปัญหาข่าวไหลแล้ว กำลังดีขึ้นไล่ก็ มันก็ไม่ได้ไล่ไปแล้วแต่ว่าแบบมันเป็นเสียความรู้สึกของคำบอกของคนนะแต่ว่าวัดไปแล้วล่ะไม่ได้กินอย่างไรหมายถึงว่าเมื่อวานนะฟังรู้สึกไม่ได้กินแล้วเศร้าทิม แล้วจัง จังก็จังรู้ว่าแบบ เขาหัวว่าเขาคิดกับเขาจำเนี่ยต่อไปเขากับไว้ว่าเขากับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีก สมมติว่าง่ายๆสมมติว่าทอดไข่นะเดี๋ยวมาบอกนะสมมตินะ มันเป็นเรื่องสมมติว่าทอดไข่แต่ของข่อยว่าเป็นเรื่องทอดไข่ ปัจจุบันข่อย บอกครับ เรื่องมันอยากไปหลอกทำ จงจำไว้ว่ามึงอย่าไปนอนเฮียนคนอีกขนาดนั้น มึงอย่าไปนอนเฮียนอย่าไปกินของเฮียนคนอีก เขาจะว่า ไปว่ามึงใส่เฮียนน่ากิน ขนาดนั้นไม่ใช่ไปแล้ว ปากจะจับ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ไปก็เล่นหน่อยใจแกเขาไปกินเขาซื่อๆแกเขาไปกินเขาเฮียนเขาซื่อเขาว่าเขาใส่เฮียนน่ากินเขาเรื่องนั้น ไม่ปะ
น้ำดำเหรอ
หมาเนี่ยว่าจริงเหรอพี่แดง พี่แดงก็สีเหลืองไปแล้ว ไม่โดนโทษ ปลาแห้งทอดแซ่บๆปลาแห้ง พริกสด ตำแตงใส่บักหุ่ง